สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ่อนี่น้องก๊อฟนะครับอยู่เชียงใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เรียนกันผ่านทาง skype
สกายค่ะ
นะครับเออลูกศิษย์กับอาจารย์นี้หลายรอบมากเดี๋ยวอาจารย์เลื่อนลูกศิษย์เลื่อนใช่ป่ะ <laughs> กว่าจะจบกันได้นะครับแต่แต่ก็จบนะแต่ก็จบไหม
<laughs> กว่าจะจบ ค่ะ
จบถามนิดนึงครับความรู้อะครับความรู้ที่เราได้ไปอะครับทั้งหลักสูตรเนี่ยเรียนกัน
เออ
skype อาจจะหลายรอบนิดนึงนะครับแต่ว่าความรู้คิดว่าสิ่งที่เราต้องการตอนแรกอะครับมันมันโอเคไหมกับที่กับที่ได้จบไปหลักสูตรเนี่ย
ค่ะ โอเคเลยค่ะคือมันจะต่างกับตอนที่เราคิดตอนแรกคือคือเหมือนกับว่าตอนแรกที่จะซื้อหนังสือมาอ่านเนี่ยก็คือเหมือนกับว่ามันต้องใช้เวลานานกว่าเราจะอ่านจบแล้วก็มีเวลาว่างด้วย
อ่า เอาเอาเฉพาะเรื่องหลักสูตรก่อน ความความคาดหวัง อืม อืม อืม
และที่สำคัญก็คือเรายังไม่ได้ทดลองทำจริงเนี่ยค่ะ
อ่าครับ
ก็คือตอนนั้นก็คิดเหมือนกันว่าแบบเออแต่เพราะว่าหนังสือนั้นมันถูกกว่าเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนค่าเรียนอย่างเงี้ยค่าเรียนมันอาจจะแพงกว่าแบบอ่าถ้าเทียบเป็นราคามันก็อาจจะหลายเท่ากว่านิดนึงเนี่ย
อืม ไอ้นี่มันตัวต่อตัวด้วยนะสกายเนี่ยมันตัวต่อตัว
แต่พูดถึงแล้วพอพอเรียนแล้วปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราทำจริงๆแล้วเราก็พร้อมที่จะขายได้เลย
อ่า
แล้วอย่างหนึ่งก็คืออาจารย์ก็จะแบบแทรก
ถามนิดนึงถามนิดนึงระหว่างทางเคสนี้พี่ชอบอย่าง
เก็บความรู้มาตลอด คือเหมือนกับว่าเราไม่สามารถหาได้จากในหนังสือแน่นอน ถ้าเราอ่านไปเราจะรู้ว่ามันไม่มีอย่างเงี้ยค่ะ
ช้าๆแข่งกันพูด
แล้วบางอย่างเราก็จะแบบเออเราจะได้เห็นได้อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่าเราฝึกปฏิบัติจริง
อ่าโอเคนิดนึงฟังฟังทางนี้นิดนึงฟังทางนี้นิดนึงฟังที่นี้นิดนึงอ่าคืออย่างนี้พี่ชอบอย่างหนึ่งครับเคสเนี้ยน้องอะถามเยอะมากถูกป่ะเดี๋ยวขอนู่นขอนี่แต่พี่ถามครับไอ้สิ่งที่ถามเนี่ยตอบโจทย์ได้หมดป่ะ
ใช่เหมือนเราได้ทดลองทำจริงๆเลยค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
อย่างเช่นเรื่องเมื่อกี้เรื่อง template อะพอพอถามมาปุ๊บอาจารย์หยิบให้เลยป่ะ
คือ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าใช่ป่ะ
เพราะว่าตอนที่เราสงสัยอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความสงสัยอยู่ตลอดเวลาพอเราเรียนไปแล้วแบบเอาถ้ามันเป็นอย่างนี้ล่ะแต่ว่าแบบบางทีเราไปดูในเว็บแล้วเราเห็นเนี่ยแล้วถ้าอย่างนี้ล่ะมันทำยังไงอ่ะคือตอนแรกเราจะแบบสงสัยไปหมดเราไม่รู้ว่าคือเขาไปทำกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้ว
พอถามปุ๊บก็จะแบบอ๋อดูอย่างนี้อย่างนี้เอาลิงก์นี้ไปอย่างเงี้ยค่ะดูเว็บตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยมันจะได้เหมือนได้ทันทีเหมือนที่เราแบบคิดเพราะบางทีเราถามอะไรไปอย่างเงี้ยบางทีเราสงสัยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราแบบไม่มีคนถามเนี่ยเราก็จะลืมมันไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมแต่พอที่นี่ถามมาปุ๊บเป็นไงครับคำตอบได้ปั๊บไหม
ใช่ ได้ปั๊บเลยค่ะ
<laughs> ขออะไรได้อย่างนั้นเลยใช่ป่ะอ่า
ใช่
เอาสรุปเรื่องหลักสูตรนิดนึงนะครับก็เรื่องการวิเคราะห์สินค้าเราอยู่เชียงใหม่ด้วยถามนิดนึงก่อนมาเรียนจริงๆเนี่ยจริงๆเราอยู่ที่แหล่งเลยนะจริงๆแล้วอ่ะถามนิดนึงก่อนมาเรียนเนี่ยไม่คิดเลยไหมว่าเฮ้ยไอ้นี่เขาก็ขายกันอย่างเงี้ยคิดไหมแล้วพอแล้วพอเรียนเป็นไงพอเรียนเป็นไง
ค่ะ ไม่คิดอะค่ะแล้วอย่างคือแบบเรามันคือเราอยู่ตรงนั้นเราชินตามากกว่า
อืมแต่พอเรียนเป็นปุ๊บ
คือเราเห็นมันจนมันเป็นแบบธรรมดามากเงี้ยมันเป็นเหมือนกับของที่คนทั่วไปเขาก็ขายหรือเขาก็ใช้กันหรืออะไรเงี้ยคือเราไม่ได้คิดมาก่อนว่าของชิ้นนี้มันขายได้อะไรเงี้ย
อ่า อืมแล้วพอเราวิเคราะห์เป็นเราเห็นจริงๆเลยว่าไอ้นี่มันขายได้มันกระตุ้นต่อมอยากว่าเราน่าจะเอามาขายบ้างป่ะ
ใช่ค่ะมันทำให้เราเหมือนกับว่าแบบ เอาง่ายๆอะมันก็เหมือนกับว่าเราแค่ลงแรงนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็มันก็เป็นอาชีพเสริมเราได้
ถูกไหม อ่า
มากกว่าเราแบบอยู่เฉย
โอเคเอ่อพอเลือกของเป็นปุ๊บต่อมาครับเรื่องเอ่อเอ่อถูกที่ถูกเวลาก็สำคัญปะ
ๆค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อ่านะครับถูกที่ถูกเวลาแล้วก็เรื่องเอ่อเรื่องการกลยุทธ์ต่อสู้กับคู่แข่งเป็นยังไงครับที่สอนไปกลยุทธ์วิธีการโปรโมชั่นเอ่อเรื่องการเอ่อสินค้าเรื่องโพสต์ลดแลกแจกแถมอย่างเงี้ยที่สอนไปเป็นยังไงครับโอเคปะกลัวกลัวหน้าเก่าไหม
โอเคค่ะ ใช่เพราะว่าคนบางอย่างเนี่ยบางทีเราเราคิดมาไม่ถึง
กลัวคนเก่าไหม อืมคิดไม่ถึงใช่ป่ะ
เพราะบางทีเราก็ ใช่เราไม่รู้อย่างแบบเหมือนบางทีถ้าเกิดอะอย่างกลยุทธ์ในการขายอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราไม่รู้ว่าเขาทำกันยังไงอะไรเงี้ยคือเอาเอาง่ายคือเราอาจจะเป็นแบบเป็นคนที่ไม่เคยขายของมาก่อนเราเป็นมือใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
แล้วบางทีเรามาฟังเนี่ยเราก็เออมันก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราจะเอามาใช้ในการที่เราจะไปแข่งกับเขาได้เงี้ยแล้วเราเพิ่งแบบเป็นคนเพิ่งเริ่มอะไรเงี้ยคือถ้ามันไม่เหมือนมีคนเหมือนกับถ้าไม่มีใครมาไกด์อะไรให้เราอย่างเงี้ยเราก็จะงมไป
อืม ถูกป่ะ อืม
ของเราซึ่งกว่าเราจะแบบกว่าจะทำมาถูกทางเนี้ยมันอาจจะใช้เวลานานซึ่งบางคนอาจจะแบบถอดใจไปก่อนก็ได้
อืม ถามจริงๆครับที่สอนไปจริงๆแล้วมันก็คือในชีวิตจริงป่ะแต่บางทีเราก็ไม่ทันกลับมาคิด
ใช่ค่ะถูกต้องเลย
ถูกป่ะมันเราเราโดนในชีวิตจริงอยู่แล้วแต่ไม่คิดว่าอ๋อเราก็ทำเองได้นี่นาเราลืมมันไปอ๋อต้องทำอย่างนี้ใช่ไหมอะไรเงี้ยสิ่งที่เราพลาดไปถูกป่ะ
ใช่
อ่าโอเคต่อไปครับ
ค่ะ ถูก
อ่าต่อต่อต่อไปเลยเรื่องการทำรูปเป็นยังไงครับทำรูป
เรื่องการทำรูปใช่ไหมคะคือมัน คือมันมีเทคนิคอะไรบางอย่างมันทำให้รู้สึกว่ามันไม่ได้ยากเหมือนที่คิดนะคะ
ใช่ไหมพอสอนจริงๆแล้วชีตในชีตเอกสารในชีตเนี่ยภาพแทบจะครบป่ะ
คือบางครั้งแบบ ใช่ค่ะคือเอกสารในชีตเนี่ยแบบเกือบคือทั้งหมดที่เป็นความสำคัญเนี่ยมันจะอยู่ในนี้หมดเลยเนี่ยค่ะ
อ่าสำคัญนะครับ
แต่ก็อาจจะมีบางอย่างที่อาจารย์อาจจะแทรกเข้ามาบ้างเสริมมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่หลักๆแล้วมันก็ก็อยู่ตามอย่างเงี้ยค่ะ
อืมถูกต้องอาจจะต้องจดเพิ่มโอเค โอเคอ่าต่อไปครับ เรื่องการสร้าง value สินค้าไอ้เรื่องสินค้าสร้าง value ได้ยิ่งอยู่เหนือนี่นะ ถามนิดนึงครับ ที่เราคุยกันที่บนเว็บอะสินค้าซื้อมาหนึ่งร้อยขายได้หนึ่งพันมีจริงป่ะ
มีจริงค่ะ
<laughs> แล้วเชียงใหม่เยอะไหม
เยอะเยอะหลายชิ้นเลยด้วยค่ะ
<laughs>
คือถ้าเราหาดีๆหรือเราแบบ
จริงป่ะ
เปลี่ยนแบบการสังเกตของเราใหม่อะไรเงี้ยเราอาจจะเห็นก็ได้
ใช่ป่ะอ่าแล้วก็เอ่อเรื่องแคตตาล็อกครับแคตตาล็อกคิดว่าแคตตาล็อกมีประโยชน์ไหมครับ
มีค่ะคือแคตตาล็อกมันก็ จะบอกว่าไงดีมันก็คือมันเหมือนกับว่าในหน้าเดียวเนี่ยมันสามารถทำให้เห็นสินค้าทั้งหมดที่เรามีได้
ใช่ไหมลูกค้า
คือซึ่งบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีเวลามา
นั่งไล่
ไล่ดูสินค้าเราทุกชิ้น
อืม
แต่คือแค่แบบหน้าเดียวอย่างเงี้ยเขาสามารถรู้ทั้งหมดว่าเราขายอะไรในนั้นบ้างเนี่ยมันก็มีประโยชน์กับเราในการที่แบบ ของที่เขาดูอยู่อาจจะไม่ถูกใจเขาเนี่ยแต่อาจจะมีของชิ้นอื่นที่เขาเห็น
เพิ่ม อืม แล้วเขาถูกใจ
และเขาสนใจก็ได้
ใช่เอ่อ
ก็คือมันก็เหมือนกับว่าเป็นการ เหมือนกับดึงลูกค้าให้อยู่กับเราก่อน
อ่าโอเค
อันดับแรกเลยเนี่ยก็เหมือนเรามีอะไรเราก็โชว์ให้หมดเลยเหมือนแบบคือเราจะเสียเปรียบร้านค้าที่เขาวางเป็นแผงเราตรงที่ว่ามองแค่ครั้งเดียวมันไม่สามารถเห็นของทั้งหมดได้ถ้าเราไม่มีแคตตาล็อก
อ่าโอเคมันก็คือมีโอกาสทำให้เราขายของได้มากขึ้นถูกปะ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคเอ่อสุดท้ายนิดนึงเออยังไม่สุดท้ายทำรูปเร็วนิดนึงเมื่อกี้ลืมไปนิดนึงทำรูปเร็วเป็นไง
ทำรวดเร็ว ทำรวดเร็วมันก็คือ มันช่วย ให้เราประหยัดประหยัดประหยัดเวลาได้เยอะอะค่ะ
เยอะแม่พอแล้วมานั่งคิดนี่เร็วปะ
หลายอย่างก็คือเหมือนกับว่าแทนที่เราต้องไปเสียเวลา
ในการทำรูป
ทำทีละรูปอะโดยที่เพราะว่าถ้าเราไม่รู้ว่ามันมีฟังก์ชันนี้มาก่อนเนี่ย
อืม
แล้วก็เหมือนกับใช้เวลาไปกับมันบางทีมันทำให้เราแบบเบื่อไม่มีอารมณ์อยากทำแล้วก็พักไว้ก่อนอะไรเงี้ยทำให้เราจะได้ขายของเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันมันก็ช่วยได้นะคะเพราะมันมีอย่างอื่นต้องทำหลายอย่าง
อืมแต่พอรู้จักทำรูปเร็วนี้สนุก อืม ใช่อ่านิดนึงครับนิดนึงนิดนึงยังไม่พี่ไม่พลาดละคลิปนี้ เรื่องการเอาใจใส่ลูกค้าครับในเรื่องการขอ feedback ครับคิดว่าทำยากไหมครับ
ไม่ยากค่ะ คือ มันเหมือนกับว่าทุกอย่างเนี่ยอย่างอย่างที่เรียนมาอาจารย์ก็ไกด์ให้หมดแล้ว
อืม
คือมันเหลือแค่เราลงมือทำเฉยๆถ้าเราไม่อยากคิด pattern เนี่ย
อืม
ก็มี pattern ให้แล้วก็มีตัวอย่างให้คือเหมือนกับว่าถ้าเราไม่รู้อะไรเลยเราแค่ทำตามเฉยๆอย่างเงี้ย
อืม ใช่
มันสามารถแบบทำให้เราได้ง่ายมากคือมันเป็นอะไรที่แบบช่วย
อืม
เยอะแล้วอย่างเงี้ย
feedback สำคัญไหมมันทำให้เราหลุด limit ง่ายขึ้นป่ะ
ใช่
feedback เยอะยิ่งขายของง่ายป่ะ
ค่ะพูดถึงแล้วมันสำคัญมากเลย
นะเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นพี่ก็เน้นจุดนี้ว่าไม่ใช่ว่าขายได้แต่ไม่ได้คะแนนนะเราต้องขายได้แล้วก็ได้คะแนนด้วยถูกป่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
นะครับ
ค่ะ
อ้าวคลาสนี้ครับคลาสนี้เรียนออนไลน์หมดไปหลายครับเพื่อนอีกคนก็ไม่ยอมมานั่งเรียนด้วยแต่ถามนิดนึงครับ
ถูกต้อง อันนี้จบแล้วใช่ไหมคะหรือว่ายัง
ที่จ่ายไปเนี่ย จะจบแล้วจะจบแล้วขอถามนิดนึง
โอเคค่ะ
สรุป ที่จ่ายไปเนี่ยนะครับจริงๆแล้วนี่เราจ่ายเกินมันนิดนึงอีกเพื่อนอีกคนนึงไม่ยอมมานั่งเรียนด้วยนะครับอาจจะสรุปเป็นว่า
ค่ะ
สรุปเป็นว่าถามนิดนึงที่จ่ายไปเนี่ยนะก็ถือว่าเยอะอยู่ถามว่าคิดว่าพอจะคุ้มค่ากับที่จ่ายไปไหมครับ
เออคิดถ้าในความรู้สึกเลยนะคะคิดว่ามันคุ้มเพราะว่า หนึ่งก็คือถ้าเราเป็นคนที่มีงานเราไม่ได้มีเวลาว่างเนี่ยเรามีอะไรที่ต้องทำเราเป็นคนที่มีงานทำอยู่แล้วอย่างเงี้ย
อืม
แล้วแบบเราต้องแบบหาเวลาว่างของเราเนี่ยในการที่จะมาแบบ อ่านหนังสือศึกษาหาความรู้โดยที่ไม่มีคนไกด์ให้เราเหมือนเราเริ่มต้นใหม่หมดด้วยตัวเองเนี่ย มันพูดตรงๆเลยว่ามันไม่ได้ใช้เวลามันต้องใช้เวลามากกว่าหนึ่งเดือนแน่นอน
อืม
เพราะว่ามันมันมันมีปัจจัยหลายๆอย่างมาช่วยมันแบบมันมาทำให้เราแบบเหมือนกับไม่มีอารมณ์ในการที่จะศึกษามันเนี่ยค่ะ
ใช่แต่ถามนิดนึงสอนไปอ้าว
แล้วก็คือเหมือนกับว่าถ้าพูดคือพูดง่ายๆเลยเนี่ยเหมือนเรา เรียนเนี่ยมันได้ทั้งเทคนิคได้ทั้งความรู้ได้ทั้งแบบเวลามันสามารถซื้อเวลาเราได้เนี่ย
อืม อืมโอเค
กับการที่ว่าเราจะสามารถลงมือทำได้เลยแล้วอีกวันหนึ่งเราได้ขายเลยกับการที่เราต้องมา รอเวลาเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นค่าเสียโอกาสอย่างหนึ่งถ้าเรายอมลงทุนตรงนี้
อืม ครับ
มันก็ ช่วยเราได้
ไอ้นี้ นิดนึงมันเป็นเรื่องการลงทุน
ใช่แต่มันอยู่ที่ว่าเราจะแลกกล้าเสี่ยงหรือเปล่า
แค่ไม่สรุปง่ายๆอ่าสรุปก็คือเงินที่เสียไปครับอย่างน้อยเงินที่เสียไปกับหลักความรู้ที่ได้เนี่ยคิดว่าคุ้มป่ะ
คิดว่าคุ้มคุ้มค่ามากอะค่ะ
ถูกป่ะ
เพราะมันใช่เพราะว่ามีคนให้เราถาม
นะครับ
ตอบได้ตลอด
แล้วต่อไปก็มีปัญหาอะไรก็ถามมาได้นะครับแล้วก็ก็อาจจะดูกันผ่านสกง
ใช่ค่ะ ค่ะ
skype อะไรอย่างนี้แหละถูกป่ะนะครับก็มันก็เหมาะสมกับคนอยู่ไกลเนอะเราไม่ต้องเดินทางกันใช่ป่ะ
ค่ะ ใช่ถ้าเราคิดในแง่นั้นมันก็ถูกอ่ะมันก็เอาค่าเดินทางเราไปไปรวมอยู่ตรงนี้ดีกว่าอย่างเงี้ยแล้วก็
<laughs> ใช่ไหม ใช่
เอาตามเวลาที่เราสะดวกด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับโอเคโอเคจบแล้วก็ขอบคุณนะครับยังไงก็มีปัญหาอะไรก็ติดต่อได้นะครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ